มารี มารี ไก่ข้าวมารี มารีทำไมทิ้งพี่คริสต์มาสไปอย่างเงี้ยมารี มารี
เต๋ารับบทคริสต์มาสพี่สาวสุดที่รักของผู้เสียชีวิต
โอ้ จะทิ้งพี่ไปอย่างนี้ได้ยังไง เธอทั้งเป็นคนสวยเป็นคนดีใครกันที่ฆ่าเมอรี่พี่จะไม่ยอมเด็ดขาด เมอรี่
อ๋อ
เมอรี่
อันนี้เหรอครับ เจอตะขาบไหมครับ
ไม่ค่ะนี่คนค่ะ
เขาเป็นอะไรตายฮะตะขาบกัดหรือไงฮะ
นี่ค่ะฉันก็กำลังพิสูจน์อยู่ว่าเขาตายยังไง
เฮ้ยคุณผู้หญิงผมว่า คุณผู้หญิงออกมาก่อนฮะออกมาจากที่เกิดเหตุก่อนต้องออกมาฮะอย่าเข้าไปใกล้นะฮะ
ทำไมคะ
อันตรายนะฮะอาจจะติดเชื้อได้นะครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับผม
น้องฉันเพิ่งตาย แล้วสัปเหร่อมา ทำไมมาเร็วจังเลยคะ
ครับผมสัปเหร่อไฮโซครับ
อ๋ออันนี้มาจากวัดไหนคะ
อ๋อวัดแถวนี้แหละครับผม
วัดแถวนี้อ๋อค่ะ
คุณผู้หญิงใจเย็นนะครับอันนี้
ค่ะคุณ
ตายนานยังครับเนี่ย
ฉันสันนิษฐานว่าน่าจะเพิ่งตายค่ะ อันนี้คือเอ้าคุณคะ อันนี้คือ จะตรวจสอบใช่ไหมคะว่า
ผมจะเอาเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
นะฮะไม่มีอะไรครับใจเย็นนะครับแต่ผมสามารถเคลื่อนศพได้นะครับ
คุณระวังนะคะ
ครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ดูจากการตายนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณ
คนตายกำลังยืนโทรศัพท์อยู่นะครับโทรศัพท์ตกอยู่เนี่ยฮะ
รองเท้าค่ะคุณ
อ๋อรองเท้าเหรอครับเนี่ย
รองเท้าค่ะรองเท้าค่ะไม่ใช่โทร้ศัพท์ค่ะ
โอ โหนี่ผมนึกว่าโทรศัพท์ตรงนั้น โอ้โหดูจากการตายแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
น่าจะเพิ่งตายนะครับเนี่ย
อ๋อ
นะฮะยังไม่ได้ตายนานเลยนะครับ
ค่ะ สนิทยังคะ
ผมว่าลมหายใจมันเหมือนเฮือกสุดท้ายอ่ะเหมือนจะตายแต่ไม่ตาย
เอามีดไหมคะจะได้ตายให้มันจบ
ไม่ได้แล้วครับ นั่นเป็นการฆาตกรรมนะครับถ้าเขายังไม่ตายเราไปทำให้เขาตายเนี่ยไม่ได้นะครับ
อ๋อเหรอคะ ได้ค่ะ โถเมอรี่
เอาละ เป็นไงบ้างอะ
ผมว่าดูจากการตายแล้วสภาพศพเนี่ยน่าจะตายมา 3-4 วันแล้วครับ
นี่30 วันนี้ศพหดขนาดนี้เหรอเนี่ย
น้องฉันเป็นคนตัวเล็กค่ะ
ศพไม่ใช่ดินน้ำมันครับ
คุณช่วยด้วยค่ะ
อ้าว ผมขอโทษครับ ขอโทษที
ฉีดผิดฝั่งใช่ไหมคะ
เอ้ยอย่าทำไปเล่นฮะคนตายนะครับคุณเจมส์
อ๋อ
เอ๊ะกระป๋องเดียวพออยู่ไหมหรือว่าครึ่งกระป๋อง
เดี๋ยวทุกคนต้องอย่าเพิ่งจับนะครับผมนะฮะ
ครับ โอ้ มึงจะไม่ให้กูหายใจเลยเหรอ
ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
ไอ้เท่ง
คุณไม่เคยทำงานนี้
อ่า
จู่ๆคุณไปจับศพ รู้ไหมเขาเสียชีวิตนานแล้วแล้วคุณไปจับเขาเนี่ย
ประมาณ3 วันฮะ
คุณไปใกล้เขาเนี่ย
มันจะเป็นอะไร
อาจจะมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาสู่ร่างกายคุณได้
ติดเชื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
เฮ้ยคุณรู้เลย
นี่คือสเปรย์ฆ่าเชื้อ
อ๋อสเปรย์ฆ่าเชื้อ
แล้วคุณไม่ได้ฉีดป้องกันคุณด้วยเหรอ
ผมเตรียมพร้อมมาแล้วเมื่อกี้ผมกับคุณเคที่แวะฉีดมาแล้ว
อ๋อ
ไว้ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อมาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไปฆ่าเชื้อ
แสดงว่าเขายังไม่ได้ฉีดสิคะ
โอ้อย่างนี้เชื้อไม่เข้าใกล้แล้วครับผม
เอ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีสารเคมีอะไรด้วย
เอาละ
แล้วก็ตอนนี้คือถ้าหน้ากูพังทำไง
หน้าคุณพัง กับเสียชีวิตคุณเลือกเอาอะไร
กูคงไม่เลือกเสียชีวิตหรอก
ถูกต้องแล้ว นี่มันยังเหลือหน่อยนึง
ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งค่ะ
คุณฉีดเข้าปากคุณซะ
ฮะ
คนที่เป็นฆาตกร ไม่ใช่คนนี้ฮะ
เฮ้ย
แต่เป็นผู้หญิงคนนี้ครับ
แล้วใครคะคุณ
เฮ้ย
ฮะ จะเป็นฉันได้ยังไงอะคะ
คุณยอมรับมาดีกว่าคุณเคที่
เคที่
ฉันไม่รู้เรื่องอะค่ะ
คุณมีหลักฐานอะไรไหมว่าคุณเคที่ก็เป็นฆาตกร
ใช่ค่ะ
คุณทำงานเกี่ยวกับร้านขนมใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมดมมือเขาแล้วฮะ ผมได้กลิ่นแป้ง แล้วผู้หญิงคนนี้ที่ฆ่าผู้หญิงคนนี้เพราะว่าอยากจะได้ผู้ชายคนนี้ มาเป็นคนรักครับ
คุณรู้ได้ยังไงคะ
เขาไม่มีร่องรอยบาดแผลเลยเนี่ยฮะ
ผู้หญิงคนนี้ จับสองขาผู้หญิงคนนี้ตีกับขอบฟุตบาท
ทำเองได้บายเท่งโหน่งตอนกระป๋องแยกไข่
เวลาเราต้องการ ไข่ต้องการแยกไข่ขาวไข่แดงทำไงที่บ้านนะ
ทำขนม โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ต้องช้อนเลยใส่ถุงมือแล้วก็ช้อนไข่ขาวออกไข่แดงออก
อ๋อ
ก็ต้องทำอย่างนั้นแต่บางทีมันก็ปุ้นออก
มีวิธีนะ
มันลื่น
อุปกรณ์มีดังนี้ กระป๋องน้ำอัดลม ค้อน ตะปู ไข่ไก่ จาน ถ้วย
ง่ายๆกระป๋อง น้ำอัดลมเนี่ย
อือฮึ
นะอันนี้เดี๋ยวเราตัดออกช่วงนี้ตัดออกหมดเลย เสร็จแล้วเนี่ยเจาะนี่
จอรู
เจาะไปเรื่อย ตัดนี่ออกแล้ว
ตัดเรียบร้อย
มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้
ทีนี้เราก็จะแยกไข่แดงไข่ขาว สมมติว่าจะเอาไข่แดงมาไว้ ชามนี้ มันไหลลงก็ไม่เป็นไรฮะ เราต้องการแค่ไข่แดงแค่นั้นเองนะ ก็เหมือนตะแกรงอะไรอ่ะนี่เหลือไข่แดงอย่างเดียวแล้วเห็นไหม แล้วก็ไข่แดงมาใส่นี่ นี่เราอยากได้อีก นะ เห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหม ปึ้ง อันนี้ก็เป็นไข่ขาวอันนี้ก็เป็นไข่แดงนะฮะโดยใช้ กระป๋องที่แบบว่าไม่มีประโยชน์แล้ว
เอามาทำเป็นประโยชน์ซะ
อ่าฮะ
ทำเองได้บายเท่งโหน่ง
บายเท่งนง